สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้สาวหนิงมาแต่ส่งน้องเจมส์ แล้วก็ย่างออกมานาเนาะ หาบข้าวเย็นกับอันน้ำอันมะเขียบ น้ำข่ามากอกงัวเนาะพี่น้อง ย่างออกมานาผู้เดียว ลูกไปโรงเรียน <laughs> พบพ้อกับสาวหนิงบ้านนายามสวยๆ เนาะพี่น้อง ช่วง 8 โมง ย่างออกมาไฮ่มานา มาเกือเป็ดเกือไก่ เอางัวออกแต่คอกเนาะพี่น้อง ตามเคย ตามวิถีชีวิตของบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ก็ย่างมาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดแต่ยังบ่ทันฮอดเถียงเนาะ ก็สิพาพี่น้องมาแวะเบิ่งสวนมันเนาะพี่น้อง ใหญ่เติบแล้ว นี่จ้า สวนมันของเฮาเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ดินทางลาวเฮามันสิบ่อยากงามปานใดเนาะ ดินไอ้หยังเขาเจ้าเอิ้นว่าดินโคก มันบ่แม่นดินล้วนเนาะ มันกะพอเบิ่งอยู่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ ปลูกมันนี่ก็ได้ประมาณเดือนกว่าเกือบ 2 เดือนแล้วเนาะนี่ มันเฮานี่ก็ได้ ไปพี่น้อง ไปกันต่อเนาะ วันนี้ขึ้นเถียง เมือเถียง มาเกือไก่ ยากพี่น้องเอ้ย พ่อไอ้เจมส์ก็ไปไล่มองเนาะ หาปูหาปลาพอได้กินได้อยากในครอบในครัวเนาะ ก็เลยตัวเองก็เลยไปส่งลูก ย่างพู้นแหละ ย่างแต่เฮือนพู้นแหละ มาส่งลูกอยู่โรงเรียนแล้วก็ย่างออกมานา รถคันเดียวเนาะ บ่พอกันขี่เด้ ผัวขี่ไปเมียก็ย่าง <laughs> ก็เป็นการออกกำลังกายไปในโต โอ้ย สวยแล้วเปิดสิฮอดนาย่างหวนอยู่ กบไปลบมาอยู่ ทางนี้ก็ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งสวนทางนี้เนาะ สวนมัน ทางโน้นนี่สีงามกว่าทางลุ่มจักหน่อย ในสวนนะมันบ่อยากงามปานใดเนาะ โอ้ย นี่เด้ นี่พี่น้อง เขียวอยู่เนาะ แต่ว่าร่องมันมันห่างเด้ มันบ่อยากถี่ปานใด มันอยากห่างๆ โพด จ้า ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้อง ไก่ก็เห็นผู้เจ้าก็แล่นมาหับแหละ อยากกิน ไก่กะรุ่นนี่แหละ ใหญ่แล้วเด้นี่ ตอนที่มันหากะเกิดวางสิเข้านอนบ้านนี่เนาะพี่น้อง เป็นบ่าวเป็นสาวไปแล้ว พุ้น นางคำหมูก็ฮ้องอยู่ อี้ว อี้วอยู่ ไปเบิ่งนางหมูก่อน ลาวหิว อุ๊ย หมาก็ดีใจพี่น้อง หุ่นมาหับ มาหับ โอ้ แม่ฮู้แล้ว แม่ฮู้แล้ว เบิ่งแม่ไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งหมูก่อน อยู่ในใดบ่เกือหมูกับไก่เจ้านี่ฮะ อยู่หน้านะฮะ เบาะปากดำ นี่แม่หมูตัวนี้ ลูกเพิ่นอยู่นี่เนาะ อุ๊ย อุ๊ย เพิ่นอยากกินพี่น้อง สวยเลย ใหญ่แล้ว ตัวนี้ยาวๆ มันเป็นหมูแบบยาวๆ เนาะ มันก็เลยแบบเบิ่งคือบ่อ้วน สามตัวจ้า ปุ่นไก่ก็ไปทางใดก็มานำ ไปคอกงัวก็ไปนำ เนี่ย แม่หมูจ้า ตุ้ยตุ้ยตุ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปกรอกไอ้ยาให้งัวก่อนเนาะ ยาสมุนไพรพี่น้องนี่เด้ ที่ยายนิงหามานี่เนาะ อันนี้ใบบักเขียบเนาะ หายใส่ขวดยาดำมา กับเขาเจ้าบอกมาดอกวะ ว่างัวถ่ายแหลวนี่ งัวขี้เจ็บท้อง คือเฮาเว้ากันเนาะ ให้เอาใบมะเขียบมาหย่อง กับข่ามาตำคั้นเอาน้ำมันผสมกันเนาะพี่น้อง กรอกปากงัว เดี๋ยวไปกรอกกัน ตั้งกล้องไว้นี่เนาะพี่น้อง เอียงหน่อยเนาะ เพราะว่าสิกรอกงัวตัวนั้น มันขี้แหลว น้ำข่าที่เฮาปั่นมาเนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำใบมะเขียบเนาะ เฮาก็สิมาผสมกันเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องสิมาผสมน้ำข่ากับน้ำมะเขียบเข้ากัน เขาเจ้าว่า ฟังเบิ่งเด้อ สิไคอยู่บ่คำมา ผมจะขวดตัวนี้นะ โอ้ย เหี่ยแล้ว เขียบ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> งัวสิบ่เบื่อใบมะเขียบกับข่าแล้วเนาะ บ่เบื่อแล้วเนาะ มันดื้อแล้วงัวตัวนี้ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง งัวเถิกมันอยากดื้อเนาะ โอ๊ย อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง เที่ยวแต่เป็นหวัดเป็นไออย่างนี้ กอกเบิ่งสมุนไพร เซาบ่จัก ที่เหลือเฮาก็สิเอาเมือแช่เย็นเนาะพี่น้อง <laughs> สิปรุงก็บ่ปรุงเนาะ บ่เชื่อไปพี่น้อง ผสมเข้ากัน นี่จ้า ได้มาแล้วเนาะ เอาไปกอกงัวเฮา ตัวนั้นเบิ่ง สิจูงมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง บ่เด้อ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็มันแขะเนาะ <laughs> ย่าน เก็บไว้กอกมื้อหน้า ปิดฝาไว้ก่อน อันนี้เฮาก็สิมาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ มื้อหน้าเฮาก็ มื้ออื่นเฮาก็สิมากอกอีกพี่น้อง ฟังเบิ่งเนาะว่าขี้มันสิเป็นแนวใด สิแข็งขึ้นอยู่บ่ มันเอียงเนาะพี่น้อง บ่ได้มีขากล้องเอามาตั้งใส่อันต่อไว้ พุ้น เป็ดไก่ก็มารอกิน แล่นนำก้นผู้เจ้า จื้อ <laughs> อะจื้อ อันนี้ก็ผู้เผาไก่เผาเป็ด อันนี้ก็ได้ เห็นผู้เจ้าก็ดีจกดีใจพุ้น ดีมกดีใจว่าบ่ถืก <laughs> แม่เกลือไก่ก่อนจังกินเจ้านะ แนวนี้ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ไปเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาอันนี้งัวขี้เจ็บท้องเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้ามาหับส้มก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสาวหนิงทดสอบเบิ่งก่อนว่าเซาบ่ ถ้าเซาก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิมาบอกเนาะพี่น้องคลิปหน้านะว่าเซาอยู่บ่เนาะ จ้า ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ้า บ๊ายบาย